สวัสดีครับ แฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เปิดหัวมาด้วยเพลงหอบฝันมาหลังฮ้านครับพี่น้อง มาดูบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ บรรยากาศด้านหน้าทุ่งนาครับ สวยสง่าครับ สมบูรณ์ครับ
เด็กตาดำๆ ก็ทุน ม.3 จบ กศ
ฟังเพลงไปก่อนครับ ช่วงนี้ก็งานฉาบกำลังจะเริ่มครับผม เราก็จะค่อยๆ ถ่ายคลิปให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านหน่อยนะครับผม เราเป็นทีมงานสร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ เราไปดูใกล้ๆ กันว่าตอนนี้ช่างทำอะไรอยู่ครับ เราก็มาดูกัน นี่ครับ มาอยู่หน้าบ้านแล้วครับผม หน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งแล้วครับผม ช่างมันก็อยู่ด้านในครับ ช่วงนี้งานด้านในครับ ด้านนอกจะยังไม่ได้ออกมาเท่าไหร่ครับ จับเสียมครับ แล้วก็งานก่ออิฐด้านในครับ เราไปดูกันครับ นี่ครับ เข้ามาด้านในแล้วครับ ช่างมันก็จับเสียม ฟังเพลงน้องไปนำครับ ดูบรรยากาศ งานจับเสียมแล้วก็ตรงนี้ครับ ก่ออิฐครับ ข้ามไปก็ก่ออิฐครับ จบไปครับแผงนี้ จับเสียมกันครับ นี่เป็นงานจับเสียมครับ ช่วงนี้จับเสียมแล้วก็ปิด แล้วก็ก่ออิฐแผงที่เพื่อปิดงานฉาบด้านในนะครับผม ด้านบนก็ฉีดน้ำครับพี่น้อง ฉีดน้ำครับ นี่คือฉีดน้ำคือเตรียมเพื่อที่จะฉาบแล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศเราไปก่อนนะครับ ให้หายคิดถึงกันครับ สร้างไปเฮ็ดงานไปครับ เรื่อยๆ ครับ
ความฝัน มาจบอยู่หลัง
บรรยากาศต่างๆครับ
เหมือนฟ้าบันดาล
ด้านบนก็ฉีดน้ำครับฉีดน้ำ
รถมา ส่ง ให้ได้
ดูครับ
กับ หัวหน้าวง จึงดีใจ
ฉีดน้ำให้ชุ่มครับช่วงนี้ แล้วก็ไปทีละห้องครับฉีดไปเรื่อยๆครับมันก็ฉีดไป
หัวหน้าเพิ่นทักอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไป
ฉีดน้ำไปเรื่อยๆครับ
อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างชาม บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำๆให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลางเทื่อมี FC ของเขา
บรรยากาศเปิดหน้าต่างไปพี่น้องครับ เขียวตลอดครับ
ลุงป้า ซอยเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน
ครับเพลงจบไปพอดีครับ ก็ถ่ายให้ดูมุมอื่นกันต่อไปครับผมทำไมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านเลยครับผม เป็นกำลังใจให้สร้างครับแล้วก็จะมีบางจุดครับที่ยังไม่ได้ ทำนะครับผมบันไดตัวนี้ ช่างเข้ามารอบนี้นะครับ ก็จะได้ทำโครงสร้างนี้ในหมวดงานฉาบนี้ไปเลยครับ มาโดนครับพี่น้องไม่นานครับ โปรดอดใจรอสักครู่นะครับ งานฉาบกับที่เขามาเลยครับ สองสิ่งเพื่อ นอนอยู่ด้วย พักผ่อนครับลมเย็นๆครับใส่กินอิ่มแล้วครับ กินอิ่มแล้วครับ แล้วก็ ไปดูวาสนากันครับวาสนาเพิ่นเป็นยังไงครับบ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อนะครับสองมื้อแล้วมั้งนี่มื้อสองมื้อนะครับ นี่ครับวันนี้เพิ่นก็ดู ท่าทางรีแลกซ์ลงไปเยอะครับ นอนเหรียญครับ รีแลกซ์ไปเยอะเลยครับ คุณปู่แกก็ หาหญ้าให้กินครับแกดูแลอย่างดีครับ นี่ครับตรงท่อนี้ครับเดี๋ยวเราก็ปิดครับ ตรงนี้ก็ปิดครับ ท่อพวกนี้ไม่ได้โชว์นะครับเดี๋ยวก็ต้องปิดแล้วครับผม อันนี้ช่างประปาเขามาใส่ไว้ครับ ด้านนอกบ้านครับ หญ้าเขียวๆ ครับ ได้ฝนครับ ได้ฝนก็แตกขึ้นมาเร็วๆ ครับ ตอนนั้นคุณปู่แกเพิ่งย้ายมาไม่นานครับ ได้ฝนปุ๊บก็แตกหน่อแตกใบขึ้นมาครับ อันนี้เปิดน้ำใส่นาครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ ด้านข้างของมันครับ ดูใหญ่เลยครับ ด้านข้างดูใหญ่ครับ พอมีเสาแล้วก็ดูทะมัดทะแมงขึ้นครับ ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยครับ ประมาณนี้ครับ ดูแข็งแรงบึกบึนขึ้นเลยครับผม เบิ่งมุมด้านนี้ครับ ก็จะเห็นความสวยงามอีกมิติหนึ่งครับ อีกด้านหนึ่งครับ กับมุมด้านที่เราเปิดหัวคลิปมาครับ พี่น้องว่างามบ่ครับ งามก็คอมเมนต์เข้ามาครับ ส่งกำลังใจซึ่งกันเลยครับ สอบถามได้ครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ช่างด้วยนะครับผม ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ที่นี่คือสถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ บ่น่าเชื่อครับว่ายังไม่ถึง 1 ปีผ่านไปครับ จากที่นอนอยู่ในคอกงัวครับ วันนี้บ้านของน้องได้สร้างได้มาครึ่งฝันแล้วครับ มาครึ่งฝันของน้องนะครับ แต่ว่านู้นนะครับ ประมาณช่วงเมษาครับ ช่วงนั้นก็ได้เลือกแบบบ้านกันอยู่เลยครับ น้องเป็นคนจิ้มแบบบ้านหลังนี้เลยครับ เพราะตอนแรกแม่หน่อยกับพ่อเอกเราว่าสิเอาบ้านชั้นเดียวครับ ผมก็เตรียมแบบบ้านชั้นเดียวมาให้ครับ แต่วันนั้นผม เพิ่นว่าน้องเคยคิด เคยตอบคำถามพ่อโจว่าฝันอยากได้อะไร น้องบอกว่าอยากได้บ้านครับ คล้ายๆ กับศรีสะเกษสร้างบ้านนี่แหละครับ ซึ่งบ้านผมเป็นบ้านชั้นครึ่งครับ ผมเลยหยิบแบบชุดนี้มา เป็นบ้านชั้นครึ่งอันเดียวครับ แล้วก็บ้านสองชั้น ผมไปหยิบมาเลยครับ ที่เหลือเป็นแบบบ้านชั้นเดียวหมดเลยครับ แล้วน้องก็มาจิ้มแบบหลังนี้ปั๊บนะครับ พวกเราสามคน <laughs> ทั้งผมทั้งพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยก็แนมหน้ากันค้างครับ งานมันจบลงแล้วครับ ก็ต้องตามน้องเพิ่นเลือกครับ แล้วก็วันนี้คือบ่มีผู้ใดเชื่อนะครับว่าวันหนึ่งน้องจะมีบ้านที่งดงามอีกหนึ่งหลังหนึ่งทรงครับผม ส่วนหนึ่งก็แฟนคลับหลายคนครับ ทั่วประเทศนะครับ ฮักน้องครับ แล้วก็ส่งกำลังแรงใจ ส่งมาลัยน้ำใจมาให้น้องนะครับ แต่น้องก็สู้เต็มที่ครับ สู้ทุกสนามครับ ไปถึงไหนถึงไงถึงกันครับ อย่างน้อยตัวนี้น้อยนะครับ แต่ว่าสู้แฮงครับ สู้มากครับ คลิปนี้พี่น้องศรีสะเกษสร้างบ้านขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ขอบพระคุณหลายๆ ครับ